สวัสดีค่ะ พี่น้ำหวานนะคะ วันนี้พี่น้ำหวานพาสีแดงสดใสมาเจอกับคุณลูกค้าค่ะ รถวันนี้ที่พี่พี่น้ำหวานจะแนะนำเป็นรถมือสองสีแดงนะคะเขาเรียกเวฟร้อยสิบค่ะ เชิญคุณลูกค้าด้านนี้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ จะมีไมล์ข้างหน้าสวยงาม เป็นรถที่เพิ่งออกได้ไม่นานนะคะ เห็นไหมคะ จะมี แสดงการเดินทาง แล้วก็มีเกียร์ว่างบอกให้เรารู้ด้วยนะคะ มีโชว์ด้วยว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ รถคันนี้สตาร์ทเท้าค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ รถ มีตะกร้าข้างหน้าไว้ให้สำหรับคุณลูกค้าใส่ของนะคะ เป็นรถรุ่นโฉมใหม่สีแดงสดใส ล้อเป็นล้อซี่ เป็นดิสเบรกค่ะคุณลูกค้า เป็นการเบรกที่แบบเฉียบพลันกระทัดนะคะ สามารถเบรกได้ทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังเป็นล้อซี่ดรัมเบรกนะคะ เห็นไหมคะ รถของเราราคาไม่แพงแต่คุณภาพของเราจะเป็นเกรด เอ ทุกคันเลยนะคะ เชิญดูใต้เบาะค่ะ ใต้เบาะเราก็ยังจะมียูบ็อกที่สำหรับใส่ของได้นะคะ เป็นของใช้เวลาเราออกไปซื้อของใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเห็นเล็กๆอย่างนี้ใส่ได้ถึงห้าลิตรเลยนะคะ แล้วก็ของบริษัทสหพานิชเรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน โดยที่เงินผ่อนเรามีดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อรถกับเราวันนี้แถมฟรีภาษีพรบค่ะ สนใจสามารถโทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า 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 ต่อ สี่ สาม สาม หรือ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ ยังไงคุณลูกค้าโทรมาก่อนก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ